พัสดุพัสดุ
หนูปั้นอะไร
พัสดุให้เด็ก
ปั้นเด่นมัน
หนูปั้นตัวอะไรลูก
ซุปเปอร์วินซุปเปอร์ชาร์จ
ตัวอะไร
ซุปเปอร์วิงซุปเปอร์ชาร์จ
มันคือตัวอะไร
ซุปเปอร์ชาร์จ
อ๋อ จากการ์ตูนเรื่องอะไรลูก
แจ็ค
ซุปเปอร์วินอะ
อ๋อ
อืม
ซุปเปอร์วิงกับซุปเปอร์ชาร์จ
หนูรู้จักซุปเปอร์ชาร์จเจ๊
พลอยเคยดูเปล่าหืม
เออ
ฮะ
หนูรู้แล้ว
หนูเคยดูแจ็คแล้ว
เคย พลอยเคยดูป่ะ
หนูเขาเพิ่งเปิดดูอ่ะ
เออ
หนูดู นี่ไงซุปเปอร์ชาร์จเจ๊เสร็จแล้ว
ไหนโชว์หน่อยซิซุปเปอร์ชาร์จ
นี่ อันเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยอันนี้นะ อันตัวเนี้ย ใช่
เป็นตัวพระเอกใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
อ้าว
ใช่มันการ์ตูนเลย
อืม
จ้า โอ้ขาหัก
ไม่ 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 ไม่
ซุปเปอร์ชาร์จ
มีรถก็ชาร์จ
แล้วก็ ทำซุปเปอร์แมน รถซุปเปอร์ชาร์จเลย
เอ้า มาแล้ว
สาย น้องตกนะ ไม่ใช่น้อง มือแล้วลูกดิ ซุปเปอร์แมน
นี่โปเต้ดู
โปเต้กับใครโปเต้กับใครเนี่ย
สไปเดอร์แมนด้วย
อีกคนชื่ออะไรลูก
สลาม
สอนราม
ของหนูปั้นนี้
หนูชื่อสอนรามเลยเหรอ
สลามทับซุปเปอร์ชาร์จเจ๊เขา
นี่ เต้ดู นี่ชิง
เด่น
แหม
อันนี้ไงซุปเปอร์แมน
อืม
นี่ไปบอแมนต้องมีรถ
อาโชว์หน่อยซุปเปอร์อะไรนะซุปเปอร์ชาร์จ
ซุปเปอร์ชาร์จเจ๊
เออ
ของหนูเป็นอันนี้ ไฟขับรถไฟขับรถบึ้น
ไฟขับรถ
เดี๋ยวขับรถให้ดูเด้อ ไม่
ไอ้สลามสลามไปจ้า
ยิงบังบัง
มันยิงไม่ได้ มันไม่มีเครื่อง น้ำมันหมด
มันมีนะ จะได้ เอ๊ะเดี๋ยวเขาทำนี่
อาหารมายิ้มหน่อย
สไปเดอร์แมน
ครับ
นี่รถตึกเจ๋ง
สลามเย็นอ่ะ
เออเหอะ
สลามเย็นสลามเย็น
อ่ะยิ้มยิ้มเอา
อืม
ไม่รู้คนไหนซุปเปอร์ชาร์จซุปเปอร์
ได้ อันนี้มันสไปเดอร์แม
โอเค
น
bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye
เอ๊ะลามบ๊ายบายดิ
bye bye